ข้อคิดบำรุงใจ เป็นตอนพิเศษที่ The BookTeller คัดข้อคิดดีๆที่ได้รับ และประโยคโดนใจต่างๆ จากหนังสือที่อ่านจบ เอามาอ่านให้ฟังสบายๆ ย่อยง่าย กลับมาฟังได้ทุกเวลา สำหรับตอนนี้เป็นข้อคิดบำรุงใจ ที่เป็นเครื่องนำทางในวันที่หัวใจต้องเผชิญกับบททดสอบ ที่จะช่วยเปลี่ยนบาดแผลความเจ็บปวดให้กลายเป็นพลัง และช่วยให้เรามองเห็นคุณค่าในทุกเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาในชีวิต จากหนังสือไม่มีความเจ็บปวดใดไม่ให้บทเรียน โดย Regina Brett บนเส้นทางของชีวิต เราทุกคนต่างเคยสะดุดล้ม เคยเผชิญกับความผิดหวัง และสัมผัสกับความเจ็บปวดในรูปแบบที่แตกต่างกัน หนังสือไม่มีความเจ็บปวดใดไม่ให้บทเรียน นำเสนอเรื่องราวบทเรียนชีวิตที่ผู้เขียนได้สั่งสมจากประสบการณ์ตรงของตนเอง ทั้งในฐานะนักข่าวหนังสือพิมพ์ และผู้รอดชีวิตจากโรคมะเร็งเต้านม ที่บอกเราว่าทุกรอยแผลที่เกิดขึ้น ทุกหยดน้ำตาที่เสียไป ล้วนไม่ได้สูญเปล่า แต่มันคือครูที่เข้ามาสอนบทเรียนอันล้ำค่า เพื่อหล่อหลอมให้เราเติบโตและแข็งแกร่งขึ้นจากภายใน และต่อไปนี้คือข้อคิดจากหนังสือเล่มนี้ ความเจ็บปวดคือส่วนหนึ่งของการเติบโต อย่ามองความเจ็บปวดว่าเป็นศัตรู แต่ให้มองเป็นครูที่กำลังสอนบทเรียนสำคัญให้แก่เรา เหมือนกล้ามเนื้อที่ต้องฉีกขาดเล็กน้อย เพื่อสร้างใยกล้ามเนื้อใหม่ที่แข็งแรงกว่าเดิม จิตใจของเราก็เช่นกัน เมื่อทุกอย่างช่างดูหนักหนา อย่าปฏิเสธความรู้สึกของตัวเอง การแสร้งว่าไม่เป็นอะไร ทั้งๆที่ข้างในแตกสลาย มีแต่จะทำให้บาดแผลยิ่งอักเสบ จงอนุญาตให้ตัวเองได้เสียใจ ร้องไห้ หรืออ่อนแอ เพราะการยอมรับความรู้สึกคือจุดเริ่มต้นของการเยียวยา ไม่มีอะไรที่จะอยู่ตลอดไป เช่นเดียวกับความทุกข์ มันก็มีวันหมดอายุ แม้วันนี้หลายๆอย่างอาจจะดูมืดมนแสนสาหัส แต่จงเชื่อมันว่า วันหนึ่ง แสงสว่างจะสาดส่องเข้ามาอีกครั้งเสมอ อย่าคาดหวังให้ใครมาเข้าใจเราทุกเรื่อง แม้แต่ตัวเราเองบางครั้งก็ยังไม่เข้าใจตัวเองเลย การเรียกร้องให้คนอื่นมาเข้าใจเราทั้งหมด จึงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ลดความคาดหวังลง แล้วเราจะเจ็บปวดน้อยลง คนที่รักเราจริงจะไม่ทำให้เราต้องสูญเสียความเป็นตัวเอง ความสัมพันธ์ที่ดีคือการส่งเสริมซึ่งกันและกัน ไม่ใช่การบังคับหรือเปลี่ยนแปลงเพื่อใคร หากการอยู่ในความสัมพันธ์นั้นทำให้คุณค่าในตัวเองลดลง นั่นอาจจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เหมาะสม บางครั้งการอยู่คนเดียวก็ดีกว่าการอยู่กับคนที่ไม่เห็นค่าเรา ความเหงาที่เกิดจากการอยู่ท่ามกลางคนที่ไม่ได้ใส่ใจเรานั้น เจ็บปวดยิ่งกว่าการอยู่คนเดียว การเลือกที่จะปลีกตัวออกมาจากผู้คนที่ไม่เห็นคุณค่าของเรา ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่คือการที่เรารู้จักรักและเคารพตัวของเราเอง คำวิจารณ์มีไว้เพื่อพิจารณา ไม่ใช่เพื่อแบกรับ เมื่อเราได้ยินคำวิจารณ์จากใครคนไหนก็ตาม ให้ลองกรองดูก่อนว่ามีส่วนไหนในคำวิจารณ์นั้นที่เป็นประโยชน์และนำมาปรับปรุงตัวเองได้ ส่วนที่เหลือซึ่งเป็นเพียงอารมณ์หรืออคติ ก็แค่ปล่อยมันให้ผ่านไป อย่าเก็บทุกคำพูดมาใส่ใจ จงเป็นที่พักพิงที่ปลอดภัยให้กับตัวเอง ในวันที่โลกใจร้ายกับเรา อย่างน้อยที่สุด เราต้องใจดีกับตัวเองเสมอ พูดกับตัวเองด้วยความอ่อนโยน ให้อภัยตัวเองในความผิดพลาด และเป็นกำลังใจให้ตัวเองก้าวต่อไป คุณค่าของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำพูดของคนอื่น ต่อให้ใครมาบอกเราว่าเราไม่ดีพอ แต่ถ้าเราเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเอง เสียงเหล่านั้นก็ทำอะไรเราไม่ได้ คุณค่าของเราเป็นสิ่งที่เราสร้างเองจากภายใน ดูแลร่างกายให้ดี เพราะนั่นคือบ้านหลังเดียวของจิตใจ ความเครียดและความทุกข์ส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพกาย การนอนหลับให้เพียงพอ ทานอาหารที่มีประโยชน์ และออกกำลังกาย คือวิธีการรักตัวเองที่ทำได้ง่ายและเห็นผลดีที่สุด ความสุขไม่ใช่การไม่มีความทุกข์ แต่คือการอยู่กับความทุกข์ให้เป็น ชีวิตที่มีแต่ความสุขล้วนๆนั้นไม่มีจริง ความสุขที่แท้จริงคือการยอมรับว่าความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แล้วเราสามารถมีความสุขได้ แม้ในวันที่อะไรๆก็ไม่เป็นใจ ขอบคุณเรื่องเล็กๆน้อยๆในแต่ละวัน การฝึกมองหาสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น เช่นกาแฟอร่อยๆ สายลมเย็นๆ หรือรอยยิ้มจากคนแปลกหน้า จะช่วยปรับโฟกัสของสมองให้มองเห็นด้านบวกของชีวิตได้มากขึ้น อดีตมีไว้ให้เรียนรู้ ไม่ใช่มีไว้ให้อาศัยอยู่ เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขอดีตได้ สิ่งที่ทำได้คือการดึงบทเรียนจากมันมาใช้เพื่อสร้างปัจจุบันและอนาคตที่ดีกว่า อย่าจมปลักอยู่กับความผิดพลาดในวันวาน เราเปลี่ยนสถานการณ์ไม่ได้ แต่เราเปลี่ยนทัศนคติของเราได้ เราควบคุมปัจจัยภายนอกไม่ได้ แต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือการตอบสนองของเราเอง การเลือกที่จะมองปัญหาเป็นความท้าทาย แทนที่จะมองมันเป็นอุปสรรค จะช่วยให้เราเปลี่ยนแปลงปัญหานั้นได้ ความกลัวจะหมดไปเมื่อเราเริ่มลงมือทำ การนั่งจินตนาการถึงความล้มเหลวนั้น น่ากลัวกว่าการลงมือทำจริงๆ ก้าวแรกอาจจะยากที่สุด แต่เมื่อได้เริ่มแล้ว ความกลัวจะค่อยๆลดลง และกลายเป็นความมั่นใจ ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเพื่อที่จะเริ่มต้น หากเรารอให้พร้อมสมบูรณ์แบบก่อน อาจจะไม่ได้เริ่มทำอะไรเลย จงเริ่มต้นทั้งๆที่ยังไม่พร้อม แล้วค่อยๆเรียนรู้ที่จะปรับปรุงไประหว่างทาง เมื่อเวลาผ่านไปความสมบูรณ์แบบจะเกิดขึ้นเอง ความสำเร็จเล็กๆน้อยๆคือเชื้อเพลิงในการเดินทาง อย่ามองข้ามชัยชนะเล็กๆในแต่ละวัน เช่นการตื่นนอนได้ตามเวลา หรือการทำงานที่ตั้งใจไว้สำเร็จ การสะสมความสำเร็จเล็กๆเหล่านี้ อาจจะสร้างแรงผลักดันให้เราไปถึงเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น บางครั้งคำตอบที่ดีที่สุดก็คือเวลา ปัญหาบางอย่างไม่สามารถแก้ไขได้ในทันที การให้เวลากับตัวเองและสถานการณ์ได้คลี่คลาย อาจจะทำให้เรามองเห็นทางออกที่ไม่เคยเห็นมันมาก่อน ทุกการสิ้นสุดคือการเริ่มต้นของสิ่งใหม่เสมอ การจบความสัมพันธ์ การออกจากงาน หรือการสิ้นสุดของช่วงชีวิตหนึ่ง ไม่ใช่จุดจบเสมอไป แต่เป็นสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ ที่จะนำพาสิ่งใหม่ๆ เข้ามาหาชีวิตเรา เขียนเรื่องราวของเราขึ้นมาใหม่ เราไม่สามารถเปลี่ยนสิ่งที่เกิดขึ้นได้แล้ว แต่เราสามารถเปลี่ยนความหมายที่เราให้กับเรื่องราวเหล่านั้นได้ ลองมองตัวเองเป็นผู้รอดชีวิตที่แข็งแกร่ง ไม่ใช่เหยื่อที่น่าสงสารจากประสบการณ์อันเลวร้าย บทเรียนที่แท้จริงจะปรากฏขึ้นเมื่อเรามองย้อนกลับไป ในขณะที่กำลังเผชิญกับพายุ เราอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นกับเรา แต่เมื่อเวลาผ่านไปแล้วเรามองย้อนกลับมา เราจะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น และเข้าใจได้ว่า ความเจ็บปวดในวันนั้นได้มอบบทเรียนและสร้างเราให้เป็นเราในวันนี้ได้อย่างไร หนังสือไม่มีความเจ็บปวดใดไม่ให้บทเรียน ย้ำเตือนเราว่า เรื่องราวร้ายๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ไม่ได้เป็นเพียงบาดแผลที่สร้างความเจ็บปวด แต่เป็นเหมือนครูที่มอบบทเรียนสำคัญที่สุดในชีวิตให้กับเรา หวังว่าข้อคิดดีๆเหล่านี้จะเป็นเหมือนแสงสว่างเล็กๆ ที่ช่วยให้คุณมองย้อนกลับไปเห็นคุณค่าในรอยแผลของตัวเอง และมอบความกล้าที่จะก้าวเดินต่อไปบนเส้นทางข้างหน้า ด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่เติบโตและงดงามที่สุด คือคนที่เคยผ่านความเจ็บปวดมาแล้วทั้งนั้น และสามารถยืนหยัดต่อสู้กับมันได้ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวดีๆจาก The BookTeller ครับ ทุกๆวันเป็นโอกาสใหม่ในการพัฒนาตนเอง และการก้าวไปข้างหน้า อย่าลืมให้ความสำคัญกับสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข และมุ่งมั่นในการทำสิ่งที่ทำให้เราสงบใจ ขอบคุณที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางนี้ แล้วพบกันได้ใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ